คุณรู้ไหมว่าหนึ่งในคำถาม ที่ผู้ชายสูงวัยค้นหามากที่สุด ไม่ใช่เรื่องคอเลสเตอรอลหรือข้อเสื่อม แต่เป็นเรื่องขนาดอวัยวะเพศ ใช่แล้วและที่น่าตกใจก็คือคำแนะนำในออนไลน์หลายอย่างอันตรายมาก บทความนี้มาจากหมอเจมเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านระบบทางเดินปัสสาวะกว่า 30 ปี ฉันช่วยผู้ชายวัย 60 ดูแลสุขภาพ เพิ่มความมั่นใจและรักษาคุณภาพชีวิต ตลอดอาชีพการทำงานฉันเห็นว่า อายุที่มากขึ้นไม่ได้กระทบแค่ร่างกาย แต่มันกระทบถึงความรู้สึกภายในใจด้วย รวมถึงเรื่องกังวลเกี่ยวกับขนาด สิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้คือ ขนาดของพวกเขาจริง ๆ แล้วอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ตอนนี้วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่า มีวิธีเพิ่มขนาดที่ปลอดภัยและได้ผล โดยไม่ต้องผ่าตัดถ้าคุณรู้แนวทางที่ถูกต้อง ในวิดีโอนี้ฉันจะบอก 4 วิธีหลัก ที่ได้รับการวิจัยและยืนยันทางการแพทย์แล้ว รวมถึงบทบาทสำคัญของการบำบัดจิตใจ และการผ่าตัดที่ต้องระวังอย่างสูง อยู่กับฉันจนจบเพราะฉันจะเผยวิธีที่ดีที่สุด ไม่มีการใช้มีดหมอไม่มีของปลอม มีแต่ผลลัพธ์ที่ได้ผลจริง แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความจริงภายใน สิ่งที่ผู้ชายหลายคนไม่กล้าพูดออกมา แต่พกติดตัวไว้เงียบๆตลอดเวลา เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้จริง ๆ เราจะไม่เห็นคุณค่าของคำตอบที่แท้จริง เรามาคุยกันตรงๆกันเถอะ เรื่องที่ผู้ชายมักไม่ยอมพูดออกมา โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆ ความจริงคือความกังวลเรื่องขนาด ไม่ได้หายไปตามอายุเลยแม้แต่น้อย สำหรับผู้ชายหลายคนที่อายุเกิน 60 ความกังวลนี้กลับยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์อีกต่อไป แต่เกี่ยวข้องกับความมั่นใจตัวตนความเป็นชาย และความกลัวที่จะเสียความสัมพันธ์กับคู่ชีวิต ทั้งในแง่ร่างกายและจิตใจร่วมกัน แม้เราจะเปิดใจพูดเรื่องสุขภาพมากขึ้น แต่เรื่องนี้ยังคงเงียบและถูกซ่อนไว้ และความเงียบนั้นคือเหตุผลที่เราต้องคุยกัน ฉันไม่ได้มาพูดเรื่องครีมมหัศจรรย์ หรือยาลับที่อ้างว่าเห็นผลเร็ว และฉันไม่เสนอทางลัดที่เสี่ยงอันตรายเลย สิ่งที่ฉันจะพูดคือสิ่งที่ได้รับการยืนยัน ผ่านการศึกษาและตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ ซึ่งเป็นวิธีที่เห็นผลจริงสำหรับผู้ชายสูงวัย โดยเฉพาะผู้ที่กำลังเผชิญกับความกังวลเงียบๆ เริ่มกันที่ความจริงสำคัญที่สุดก่อน ผู้ชายส่วนใหญ่ที่กังวลเรื่องขนาด จริงๆ แล้วไม่ได้มีขนาดเล็กเลย มันอาจฟังดูน่าแปลกใจ แต่ตัวเลขยืนยันได้ มีการสำรวจผู้ชายกว่า 50,000 คนทั่วโลก มากกว่าครึ่งไม่พอใจในขนาดของตัวเอง แต่เมื่อถามคู่รักผู้หญิงของพวกเขา 85% บอกว่าพอใจมากแล้ว นี่แสดงให้เห็นว่าปัญหาส่วนใหญ่ ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายจริง ๆ แต่เป็นการรับรู้ ความจริงคือขนาดเฉลี่ยเมื่อแข็งตัวเต็มที่ อยู่ที่ประมาณ 13.2 เซนติเมตร และถ้าเกิน 7.5 เซนติเมตรถือว่าปกติ มีเพียง 0.14%เท่านั้นที่เข้าข่ายไมโครเพนิส แล้วทำไมผู้ชายยังรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะสิ่งที่เรียกว่า small penis anxiety ซึ่งเป็นอาการวิตกกังวลด้านรูปร่าง ผู้ชายบางคนเปรียบเทียบกับภาพลวงตาในสื่อ จนกลายเป็นความกังวลเรื้อรัง ส่งผลต่อความสัมพันธ์และความมั่นใจในตัวเอง ข่าวดีก็คือแม้คุณจะมีขนาดปกติอยู่แล้ว แต่วิทยาศาสตร์ก็มีวิธีที่ปลอดภัย ที่จะช่วยเพิ่มขนาดได้จริง ๆ แม้มันจะไม่ใช่เวทมนต์และต้องใช้เวลา แต่ผลลัพธ์จะช่วยเสริมทั้งร่างกายและจิตใจ ในหัวข้อต่อไปฉันจะพาไปดู 4 วิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดและปลอดภัยสูงสุด พร้อมทั้งเตือนถึงวิธีเสี่ยงอันตรายที่ควรเลี่ยง และบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความมั่นใจของผู้ชาย มาเริ่มกันที่หมวดแรก คือ 4 วิธีแบบไม่ต้องผ่าตัด ที่ได้รับการยืนยันจากการแพทย์แล้ว ข้อแรกคือการบำบัดจิตใจ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ทรงพลังมาก ตลอดประสบการณ์หลายสิบปีของฉัน ฉันได้เรียนรู้ว่าจิตใจสำคัญพอๆกับร่างกาย โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องขนาด ผู้ชายมักเก็บกังวลนี้ไว้เงียบๆ หลายคนรู้สึกอับอายกับร่างกายตัวเอง ทั้งที่หมอไม่เคยบอกว่าผิดปกติ แต่มันเป็นความเชื่อที่ติดอยู่ในใจ ความเชื่อนั้นค่อยๆทำลายความมั่นใจ และซึมลึกเข้าสู่ชีวิตคู่แบบเงียบๆ การบำบัดจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย ฉันเคยคุยกับผู้ชายอายุ 60-80 ปี หลายคนเก็บความรู้สึกนี้มานาน เมื่อได้บำบัดกับผู้เชี่ยวชาญจริงๆ พวกเขาเริ่มเห็นตัวเองในมุมใหม่ และตระหนักว่าคุณค่าไม่ได้ขึ้นกับขนาด พวกเขากลับมามั่นใจและเปิดใจมากขึ้น มีงานวิจัยยืนยันว่าการบำบัดจิตใจ ช่วยให้ผู้ชายเลิกคิดเรื่องเพิ่มขนาดได้ ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะยอมรับตัวเองได้จริงๆ ความมั่นใจที่กลับคืนมา ช่วยทำให้ความสัมพันธ์กับคู่รักดีขึ้น และช่วยให้สุขภาพจิตใจแข็งแรงกว่าเดิม ฉันเคยเห็นผู้ชายหลายคน ที่บำบัดเพียงไม่กี่ครั้ง แต่ได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่าการใช้เครื่องมือ เพราะเมื่อจิตใจสงบความมั่นใจก็จะมั่นคง ฉันเข้าใจว่าบางคนอาจรู้สึกแปลกๆ หรือไม่คุ้นกับการบำบัดจิตใจแบบนี้ แต่การดูแลสุขภาพจิตไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือความเข้มแข็งที่แท้จริง ถ้าคุณนั่งฟังและพยักหน้าเงียบๆ ฉันอยากบอกว่าคุณควรเริ่มจากตรงนี้ หาที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพผู้ชาย พูดความในใจออกมาอย่างตรงไปตรงมา และคุณจะเริ่มรู้สึกเบาสบาย การเผชิญหน้ากับความจริง มักเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง แต่สำหรับบางคนที่ยังต้องการการเปลี่ยนแปลงในเชิงร่างกายจริงๆ เรามาดูวิธีที่ได้ผลตามวิทยาศาสตร์กันต่อ ข้อ 2 อุปกรณ์ดึงยืดอวัยวะเพศ เป็นอุปกรณ์เดียวที่ยืนยันผลได้จริง นี่คือคำตอบสำหรับคนที่ถามฉันว่า มีอะไรที่ช่วยเพิ่มขนาดได้โดยไม่ผ่าตัดไหม คำตอบคือมีแต่ต้องใช้เวลาและความพยายาม อุปกรณ์นี้ได้รับการวิจัยและยืนยันแล้วว่าได้ผลจริง ฉันจำผู้ป่วยชื่อแฮโรนได้ เขาอายุ 70 ต้นๆ เป็นคนจริงจังมาก เขาบอกว่าถ้ามีอะไรที่ใช้ได้ผลจริง เขายินดีจะพยายามเต็มที่ ฉันอธิบายการใช้อุปกรณ์นี้ให้เขาฟัง มันทำงานโดยการดึงยืดอวัยวะเพศแบบต่อเนื่อง ฟังดูง่ายแต่ต้องใช้เวลาและวินัยสูง ผู้ชายที่เห็นผลมักใช้วันละหลายชั่วโมง ต่อเนื่องกัน 3-6 เดือนขึ้นไป กลไกของมันคล้ายการจัดฟัน ค่อยๆ กระตุ้นให้เนื้อเยื่อขยาย จนเกิดการยืดขนาดเพิ่มขึ้นจริงๆ การศึกษาแสดงว่าผู้ชายบางคน ได้ผลลัพธ์เพิ่มประมาณ 2 เซนติเมตร แม้ฟังดูไม่เยอะ แต่เพิ่มความมั่นใจได้มาก สิ่งสำคัญคือต้องใช้งานต่อเนื่องจริงๆ และต้องทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มใช้เสมอ หากมีโรคประจำตัวเช่นเพโรนีหรือเอดส์การใช้เครื่องนี้อาจต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ผลข้างเคียงที่พบได้เช่นผิวแห้งหรือชาชั่วคราว แต่ถ้าใช้อย่างถูกต้องความเสี่ยงรุนแรงถือว่าน้อย ผู้ป่วยบางคนบอกฉันว่า มันไม่ใช่เวทมนต์แต่ฉันเห็นผลจริงๆ ข้อ 3 ต่อไปเราจะพูดถึงอุปกรณ์อีกประเภท ที่ผู้ชายหลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับมัน นั่นคือเครื่องปั๊มสุญญากาศหรือ VD เครื่องปั๊มสุญญากาศหรือ VD เป็นอุปกรณ์ที่คนส่วนใหญ่คุ้นชื่อ และมักมีความหวังเกี่ยวกับมันสูงมาก หลายคนมาถามฉันว่า ใช้ทุกวันแล้วจะเพิ่มขนาดได้ไหม คำตอบตรงไปตรงมาคือไม่ได้ค่ะ VD ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความยาว หน้าที่หลักของมันคือช่วยการแข็งตัว โดยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดอย่างปลอดภัยสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาการแข็งตัว เช่นหลังผ่าตัดต่อมลูกหมากหรือเบาหวาน มันช่วยได้จริงและเห็นผลดีมาก ฉันจำผู้ป่วยชื่อเกลนได้ดี เขาอายุ 68 ปี และเคยสูญเสียความมั่นใจ หลังผ่าตัดหัวใจทำให้การแข็งตัวมีปัญหา เขาไม่อยากใช้ยาหรือผ่าตัดเพิ่ม พอได้ลองใช้ VD เขากลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง เขาบอกฉันว่าฉันรู้สึกเหมือนผู้ชายอีกครั้ง และภรรยาก็สังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลง VD ทำงานโดยการสร้างแรงดูดสุญญากาศ ดึงเลือดเข้าสู่อวัยวะเพศเพื่อสร้างการแข็งตัว บางรุ่นมาพร้อมห่วงรัดเพื่อคงความแข็งตัวไว้ ข้อดีคือใช้ง่ายปลอดภัยไม่ต้องผ่าตัด ผลข้างเคียงที่พบเช่นรอยช้ำเล็กน้อยหรืออึดอัด แม้มันจะไม่เพิ่มความยาวถาวร แต่มันช่วยให้สุขภาพทางเพศแข็งแรง และช่วยรักษาเนื้อเยื่ออวัยวะเพศให้ตอบสนองดีขึ้น สำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ดึงยืดควบคู่ไปด้วย วีที่สามารถช่วยเสริมผลลัพธ์ได้ดีมาก เพราะมันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดสม่ำเสมอ แม้คุณจะไม่ได้เพิ่มขนาดด้วย วีแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความมั่นใจ และความพร้อมในการมีเพศสัมพันธ์เสมอ แต่ตอนนี้ฉันต้องขอเตือนเรื่องใหญ่ เกี่ยวกับการฉีดสารเพิ่มขนาด ที่มักถูกโฆษณาว่าได้ผลเร็วและง่าย ฉันอยากบอกอย่างชัดเจนว่า การฉีดสารเพิ่มขนาดนั้นอันตรายมาก และคุณควรหลีกเลี่ยงมันอย่างเด็ดขาด ฉันเคยเห็นคนไข้หลายราย ที่หลงเชื่อโฆษณาจนเกิดอันตรายรุนแรง ทั้งการติดเชื้อแผลอักเสบ หรือเสียความรู้สึกถาวร ผู้ชายบางคนใช้ซิลิโคนไขมันหรือคอลลาเจน ซึ่งถูกโฆษณาว่าปลอดภัยและได้ผลเร็ว แต่จริงๆ แล้วไม่มีมาตรฐานรับรองเลย FDA ไม่เคยอนุมัติการฉีดเพื่อเพิ่มขนาด และสมาคมแพทย์เพศศาสตร์ก็ไม่แนะนำเด็ดขาด เพราะผลข้างเคียงรุนแรงและซับซ้อนมาก บางครั้งภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นทันที แต่บางครั้งอาจใช้เวลาหลายปีกว่าจะเห็นผลเสีย และเมื่อเกิดแล้วแก้ไขได้ยากมาก ฉันจำคนไข้ชื่อโทมัสได้ เขาอายุ 60 ต้นๆ และหย่าร้างไม่นาน เขาไปทำการฉีดจากคลินิกต่างประเทศ เขาหวังว่าจะเพิ่มขนาดและสร้างความมั่นใจใหม่ แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม เขาเกิดอาการอักเสบและเสียความรู้สึกถาวร เขาพยายามติดต่อคลินิกเพื่อแก้ไข แต่กลับไม่มีใครรับผิดชอบเลย สิ่งนี้สร้างความเสียใจทั้งร่างกายและจิตใจอย่างมาก ฉันขอเตือนว่าไม่มีทางลัดใดที่ปลอดภัย คุณควรเลือกทางที่ได้รับการยืนยันทางการแพทย์ และเคารพสุขภาพของตัวเองเป็นหลัก หากคุณเคยทำการฉีดมาแล้ว อย่าตกใจแต่รีบพบแพทย์เพื่อตรวจเช็ค เพื่อดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนหรือไม่ ต่อไปข้อ 4 เราจะพูดถึงการผ่าตัดเพิ่มขนาด ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนสงสัย เราจะเจาะลึกข้อดีและความเสี่ยงของมันทั้งหมด การผ่าตัดเพิ่มขนาดแบบแรก เรียกว่า suspensory ligament release หรือการตัดเอ็นยึดอวัยวะเพศออก ขั้นตอนนี้มักถูกโฆษณาว่าเพิ่มขนาดได้ โดยการตัดเอ็นที่ยึดกับกระดูกหัวหน่าวทำให้ส่วนที่อยู่ข้างในยื่นออกมาข้างนอก ในทางทฤษฎีฟังดูเหมือนจะง่ายมาก และบางครั้งทำให้ดูยาวขึ้นตอนอ่อนตัว แต่ข้อเท็จจริงนั้นแตกต่างออกไปมาก มันไม่ได้ช่วยเพิ่มความยาวตอนแข็งตัว และความยาวที่เพิ่มขึ้นก็มักน้อยมาก บางครั้งไม่ถึง1 นิ้วด้วยซ้ำ นอกจากนี้มันยังทำให้มุมแข็งตัวเปลี่ยนไป จากที่เคยตั้งขึ้นอาจเอียงลงแทน ซึ่งทำให้การใช้งานจริงยากขึ้น ฉันจำผู้ป่วยชื่อเลนาร์ดได้ เขาผ่าตัดในคลินิกเอกชนและหวังผลสูง แต่ผลที่ได้กลับน้อยและผิดหวังมาก เขาได้เพิ่มความยาวแค่ครึ่งนิ้ว และการแข็งตัวก็ดูไม่เหมือนเดิม เขาบอกว่าเจ็บปวดใจมากที่สุด สิ่งที่ทำให้เสียใจที่สุด ไม่ใช่แค่เงินหรือการฟื้นตัว แต่เป็นความรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย หากคุณกำลังคิดเรื่องผ่าตัดนี้ ฉันขอให้คิดอย่างรอบคอบมากๆ และเข้าใจผลลัพธ์ที่แท้จริงก่อนเสมอ เพราะการผ่าตัดไม่ได้แก้ไขทุกอย่าง โดยเฉพาะปัญหาที่ฝังลึกในจิตใจ บางครั้งความหวังอาจเกินจริงกว่าความเป็นจริง ถัดมาเป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนกว่า เรียกว่า tissue graft หรือ flap เชื่อคือการใช้เนื้อเยื่อมาเสริมเพิ่มขนาด ฟังดูเหมือนการสร้างใหม่ที่น่าตื่นเต้น โดยใช้ไขมันหรือเนื้อเยื่อจากร่างกาย แต่ผลลัพธ์กลับไม่แน่นอนเลย ไขมันที่ฉีดอาจสลายไปในไม่กี่เดือน ทำให้เกิดความขรุขระหรือก้อนใต้ผิว บางกรณีใช้เนื้อเยื่อหรือกระดูกอ่อนแทน ซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง และต้องพักฟื้นนานมากกว่าเดิม ผู้ชายหลายคนหวังจะได้ผลลัพธ์ถาวร แต่กลับเจอกับผลข้างเคียงที่น่ากังวล ฉันจำผู้ป่วยชื่อคานได้ เขาผ่าตัดในต่างประเทศและหวังสูงมาก แต่กลับมาพร้อมกับความเสียใจลึกๆ เขาบอกฉันว่าฉันหวังจะได้ความมั่นใจกลับมา แต่สุดท้ายกลับเสียศรัทธาในตัวเองไป สิ่งที่อันตรายคือวิธีเหล่านี้ยังเป็นการทดลอง และไม่มีการรับรองในวงการแพทย์หลัก ความเสี่ยงจึงสูงและผลลัพธ์ไม่แน่นอนเลย หากคุณกำลังพิจารณาวิธีนี้อยู่ ฉันแนะนำให้คิดอย่างรอบคอบ และอย่ารีบตัดสินใจตามโฆษณาที่ล่อใจ อีกทางเลือกหนึ่งที่ปลอดภัยกว่า คือการเข้าร่วม Clinical Trial หรือการทดลองทางการแพทย์จริง ๆ แม้คำว่าการทดลองฟังดูน่ากลัว แต่ในความเป็นจริงมันปลอดภัยกว่า เพราะมีทีมแพทย์กำกับอย่างเข้มงวด ทุกขั้นตอนจะถูกตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยและเป็นธรรม คุณจะได้รับข้อมูลที่โปร่งใสและชัดเจน ผู้ป่วยที่เข้าร่วมจะได้ดูแลใกล้ชิดมาก และได้ใช้เทคนิคใหม่ๆ ที่ผ่านการศึกษาแล้ว แม้ผลลัพธ์อาจไม่หวือหวาเสมอไป แต่คุณจะมั่นใจได้ว่าทุกอย่างปลอดภัย และช่วยสร้างประโยชน์ทางการแพทย์ระยะยาว ฉันจำผู้ป่วยชื่อมาตินได้ดีมาก เขาอายุ 71 ปี และเข้าร่วมการทดลองทางการแพทย์ แม้ผลลัพธ์ไม่มากนักแต่เขาพอใจ และบอกว่าสิ่งที่ได้คือความซื่อสัตย์และโปร่งใส การเข้าร่วม Clinical Trial ไม่ง่ายนัก ต้องผ่านการคัดกรองและเงื่อนไขหลายอย่าง แต่ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าเชื่อถือที่สุด การเข้าร่วม Clinical Trial ไม่ใช่ทางลัดที่เปลี่ยนแปลงทันใจ แต่มันให้ความมั่นใจและความปลอดภัยสูงสุด คุณจะได้รับการดูแลที่รอบคอบจริง ๆ และได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทางการแพทย์ ซึ่งช่วยเหลือผู้ชายอีกมากในอนาคต ฉันอยากย้ำว่าทุกการตัดสินใจ เกี่ยวกับสุขภาพและร่างกายคุณ ควรตั้งอยู่บนความจริงและความเข้าใจ ไม่ใช่เพราะความกลัวหรือแรงกดดัน หรือคำโฆษณาที่เกินจริงจนเกินไป สุขภาพที่ดีและความมั่นใจที่แท้จริง เริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อนเสมอ และเลือกวิธีที่ปลอดภัยและได้รับการยืนยัน เมื่อเรามาถึงตอนท้ายของวิดีโอนี้ ฉันอยากให้คุณได้ทบทวนทั้งหมดอีกครั้ง เราได้พูดถึงวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัด เช่นการบำบัดจิตใจและอุปกรณ์ดึงยืด รวมถึงเครื่องปั๊มสุญญากาศที่ช่วยเสริมการทำงาน เรายังเตือนถึงอันตรายของการฉีดสารเพิ่มขนาด และการผ่าตัดที่มีทั้งความเสี่ยงและข้อจำกัด สุดท้ายเราได้พูดถึงทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด นั่นคือการเข้าร่วม Clinical Trial ซึ่งเป็นเส้นทางที่โปร่งใสและน่าเชื่อถือ คำถามที่สำคัญที่สุดคือ คุณกำลังมองหาอะไรจากการเปลี่ยนแปลงนี้ เป็นตัวเลขหรือเป็นความมั่นใจในตัวเอง สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากผู้ป่วยหลายคน คือขนาดไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณค่าเลย ความมั่นใจที่แท้จริงมาจากข้างในเสมอ บางคนเพิ่มขนาดได้เล็กน้อย แต่ความมั่นใจกลับเพิ่มขึ้นมหาศาล เพราะพวกเขาทำเพื่อตัวเองอย่างแท้จริง ในขณะที่บางคนแม้ทำศัลยกรรมแล้ว แต่ยังรู้สึกขาดและไม่พอใจในใจลึกๆ เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ คือการยอมรับตัวเอง หากคุณได้ดูหรือฟังมาถึงตอนนี้ คุณคือคนที่กล้าหาคำตอบจริงๆ และฉันขอชื่นชมในความกล้าหาญของคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าหยุดตั้งคำถาม และอย่าหยุดดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ คุณมีค่าในแบบที่เป็นอยู่แล้ว ทุกการเปลี่ยนแปลงควรเป็นแค่การเสริม ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความเป็นตัวคุณ ขอบคุณที่อยู่กับฉันจนถึงตอนจบ ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันแบ่งปันความรู้ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ต่อเพื่อช่วยผู้ชายคนอื่นๆด้วย เพราะยังมีอีกหลายคนที่ยังนั่งเงียบๆ และสงสัยในสิ่งเดียวกับคุณ และตอนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วค่ะ